ถอยไป
หาใช้เอาเหมือนกระเป๋าตัวเองเลยนะ
ไปไหน
บัดนี้ข้าคชสิงห์
ลิปสติกก็มีนะ
รู้ความจริงแล้ว ว่าแท้ที่จริง
ทำไมมีหลายอันจัง
ไอ้กษัตริย์ฟ้าลั่นไม่ใช่พ่อข้า แต่ท่านต่างหากล่ะ พ่อวีรเสน ท่านคือพ่อข้า พวกมึงทำได้ยังไง ให้กูทั้งตบ ทั้งตีพ่อ มึงทนกันได้อย่างไร พ่อวีรเสน
คชสิงห์
ไอ้ฟ้าลั่นมันยื่นบาป ให้แก่ข้า ข้าผิดไปแล้ว อภัยให้ข้าด้วยพ่อวีรเสน ข้าผิดไปแล้ว
คชสิงห์ลูกพ่อ ยังไม่เลิกแม่อีก4ฉากแม่ยังไม่เลิก
ข้าไม่ขออะไร ขอแค่อย่างเดียว ให้ท่านพ่อวีรเสนอภัยให้ข้าด้วยเถิด
คชสิงห์ลูกพ่อ หูตาสว่างแล้วหรือลูก ในเมื่อลูกรู้ความจริงทั้งหมด ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก ที่ไม่ให้อภัยกับลูก พ่อคนนี้แหละขุนศึกวีรเสน ให้อภัยกับลูกคชสิงห์ได้เสมอ แต่เรื่องราชธิดาแห่งโกสัมพี ชุดีพร จะให้อภัยเจ้าหรือเปล่าพ่อไม่รู้ เพราะพ่อมิอาจสามารถบังคับจิตใจของราชธิดาน้อยได้ ลูกไปคุยกับเขาเองก็แล้วกัน
ชุลีพร บัดนี้ข้าพเจ้าคชสิทธิ์ ไม่ใช่หงส์ เปรียบเสมือนกาดำที่ต่ำไปสัก แต่เจ้าต่างหากล่ะ ที่คือเพชร ที่ประดับอยู่บนยอดพระพิชัยมงกุฎ ข้าผิดไปแล้ว ข้าสำนึกแล้วชุลีพร อภัยให้ข้าด้วย
ผู้ไม่รู้คือผู้ไม่ผิด โอกาสยังมีไว้ให้สำหรับคนที่คิดจะทำดีเสมอ ในเมื่อวันนี้ ท่านคิดที่จะแก้ไข ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะนั้นรองกันใด เราชุลีพรคนนี้ ก็จะขอรักท่านเหมือนเดิมคชสิงห์ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ คชสิงห์
ขอบใจเจ้ามากชุลีพร
ลิเกดี ทีมงานนี้ห้าดาว